ชาพันไม้ทำไมชื่อพันไม้อ่ะพี่
ระยะทางมาจากนู่นก็1,000 ไมล์พอดีค่ะวัดได้จากเชียงรายที่รับต้นชามา
อ๋อ
ค่ะแล้วแต่ว่าแล้วก็มาคล้องจองกับว่าพ่อชื่อพันแม่ชื่อไมล์
อ๋อก็คือพันจากชาอยู่
อ๋อเขาให้ข้อมูลถูกกันนะแสดงว่า
ก็เป็น 1,000 ไมล์พอดีเลย
อ๋อครับ
<laughs> ให้ข้อมูล
ครับ ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับผมกุ้งอยากไปอีกนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วตอนนี้อยู่ที่ อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงพามาเที่ยว ไร่ชา 1,000 ไมล์นะครับ ไม่รู้ว่ามันชื่อนี้หรือเปล่าชื่อนี้หรือเปล่าครับเดี๋ยวคุยกับสุนัยนะ
พันไม้พันไม้
ไร่ชานี้ก็อยู่ในอำเภอกงหราเลยนะครับห่างจากตัวตลาดเนี่ยประมาณไม่ถึง2 กิโลนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ มาดูยอดชากันนะครับ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวให้ บางสุนัยพาเที่ยวนะครับ มันมีที่มาที่ไปยังไงครับ ไร่ชานี้
ยังไงนะ
สร้างเมื่อไหร่สร้างเมื่อไหร่สร้างเมื่อไหร่
ก็ประมาณ2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วครับแสดงว่าเขาเปิดมานานแล้วดิ
อ่า ก็ประมาณคือยังไม่ได้เปิดเที่ยวชมแบบเป็นทางการแล้วก็เพิ่งจะเปิด ไม่กี่เดือนนะครับ
อ๋อก็คือเป็นไร่ชาที่เขาเหมือนมาเขาเรียกอะไรมาปรับปรุงพื้นที่ใช่ไหมครับ
เห็นไหมต้นชาก็ยังเล็กๆอยู่ยังไม่โตเท่าไหร่ ใช่ใช่
แต่ก็ยังไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยว
ใช่
เข้ามาชมอย่างเป็นทางการนะฮะ
ใช่แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นร้านกาแฟ ร้านอาหารครับ
ด้านบนนู้นนะฮะบนยอดดอยนู้นนะฮะ
ใช่ใช่
แต่ผมว่าบรรยากาศดีนะ
แต่ว่ามันจะเป็นแบบอิสลามนะครับอาหารฮาลาลนะครับไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
อ๋อปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนื่องจากว่าสถานที่เป็น
เสีย เสียใจ เสียใจด้วยนะครับ
ชาวมุสลิมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คือกลุ่มนักท่องเที่ยวก็ส่วนมากก็เป็นมุสลิมนะครับ
อ๋อ ครับ แล้วโดยปกติเขายังไงนะเขาเป็นนักท่องเที่ยวในพื้นที่หรือว่าเป็นแบบ
ก็ มันก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัดก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วครับผม
เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเป็นที่รู้จัก
ใช่ใช่เป็นที่รู้จักเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าเป็นสถานที่ที่แบบ
มากขึ้นใช่ไหม
ที่เดียวของภาคใต้ใช่ไหมไม่รู้นะครับแต่ว่าที่อื่นไม่ค่อยมียังไม่ได้ยินนะครับ
ที่เดียวหมายความว่าภาคใต้เนี่ยมีไร่ชาที่เนี่ย
ที่เดียว
ที่เดียวอาจจะเป็นที่แรกๆเนาะต้องใช้คำว่าเป็นที่แรกๆเลยนะครับ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วทำไมถึงชื่อพันธุ์ใหม่อ่ะ
ก็เจ้าของเป็นเหมือนกับว่าเป็น พ่อแม่เจ้าของ ไร่ชาครับชื่อปันกับชื่อใหม่
อ๋อชื่อพันธุ์กับชื่อไม้ไม่ได้เกี่ยวกับระยะทาง
ใช่ ไม่ได้เกี่ยวครับไม่ได้เกี่ยว
อ๋อ
ไม่แน่ใจว่า
สวัสดีครับ
พ่อชื่อพันธุ์แม่ชื่อไม้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ
เออ ครับ
ต้องถามน้องเขา
อ๋อ นี่เดี๋ยวเรามาเจอจุด ไฮไลท์ของที่นี่
ครับผมส่วนมากก็จะเป็นอิสลามนะครับในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
นะครับ ไร่ชา1000 ไมล์นะครับ
น้อง
ปกตินี้มาเที่ยวบ่อยไหมครับ
เพิ่งมาวันแรก
เพิ่งมาเหรอครับแล้วรู้ว่าที่นี่เขามีไร่ชามาสักพักไหมครับ
รู้แล้วค่ะ
เหรออันนี้พี่อัดไอ้นี้ไว้นะได้ใช่ไหม
ลูกเอ้ย
ไอ้นั่นเราอยู่ไอ้นั่นกลางอ้อประชุมหมู่7สนามกีฬา
นี่เด็ม
น้องเขาเป็นวัยรุ่นหมู่7
มันไม่เด็ม
เป็นในนั้นเป็นพี่น้องกันเรียน
น้องเป็นวัยรุ่นหมู่7
ที่นี่หมู่หก
อ๋อหมู่6นี่วัยรุ่นหมู่6หมู่หก
เวลาฝั่งคลองกัน
อ๋อฮะ
ไม่ได้รู้จักกันเหรอ
อ๋อเราเนาะปกติเคยไปเที่ยวแบบไร่ชาทางที่อื่นทางภาคเหนืออะไรเงี้ย
ไม่
เคยเห็นในรูปอะไรเงี้ยพวกไร่ฉุยฟงอะไรที่เชียงรายอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ โอ้โหดูบางสุนัยนี่รู้จักเขาไป ทั่วเลยบางสุนัยเนี่ย
ไม่เพื่อนนู้เพื่อนโน่วัยรุ่นหมู่เจ็ดวัยรุ่นหมู่เจ็ด
สวัสดีครับ อันนี้ก็วัยรุ่นหมู่7กันนะ
นั่นรู้จักไหม
อ๋อ
ไม่รู้จักวะ
นั่นครับ
รู้จักเอ้ยเลยนะ <laughs> จริง โอ้ลูกเอ้ย
เจ้าป่าแกพี่
ลูกเอ้ย
ลั่นเกโล
อันนั้นแล้วนี่มาจริงเรานี่ไปพบกันหนองไม้ไม่รู้จักใครเลยเป็นไหนกันยังไม่รู้จักกับเราก็อยู่เล่นก็
บางสุนัยจะพาไปดูด้านบนนู่นนะครับนู่น
เอ้ยลืมที่จริงเอาโดรนมา
นี่ไง นี่ไงเราไม่พร้อมอ่ะ เอาของติดรถตู้ไว้แล้วก็แบบ
พลาดเลย คนเยอะแบบนี้สวย
ครับ นี่เลย ใน TikTok นะครับผมไลฟ์เป็นครั้งแรกๆนะครับ ก็เลยไม่รู้จะคุยอะไรนะ
มีคนดูไหม
ไม่มีคนดูครับ เราก็ไลฟ์ไปงั้นนะ
เนี่ยนะ
แล้วต้องเวลาไลฟ์ทีต้อง1 ชั่วโมงด้วยนะเนี่ยคุยอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่
คุยอะไร1 ชั่วโมงอะ
แล้วต้องไลฟ์ต่อเนื่องด้วยทุกวันด้วย ไม่เป็นไรครับสำหรับ2ท่านที่เข้ามาก็เปิดทิ้งไว้นะฮะ ถือว่ามาดู
ตรงนู้นสาวหมู่7อันนี้สาวหมู่6นะ
อ๋อหมู่6หมู่7 นี่ครับคน
นี่สาวหมู่ 6นะจ๊ะนะ
อำเภอกงหราต้องบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะรู้จักกันหมด
เนี่ยเพื่อนมา
นะครับดีครับน่ารักดีครับ สวัสดีครับ
นี่ไงสาวหมู่6ตรงนู้นสาวหมู่7 ตะกี้ที่เจอ
อ๋อหมู่6 นี่พี่สุนัยก็หมู่6ไง
เรา ไม่มากี่วะ
เด็กขึ้น
เด็กขึ้น
บน โล
อันนี้มันเป็นทางขึ้นเหรอใช่เหรอ
น่าจะใช่แหละเพราะมันจะมีรถขึ้นได้ทางด้านข้างไงแต่เรารถตู้มันขึ้นยากนะ
อ๋อ
แต่ไม่ถ้าเอารถขึ้นมามันก็ไปเข้าด้านหลัง
ก็ไปจอดด้านหลังเหมือนสุยฟง
ใช่
อ๋อก็คือถ้าจะจอดรถนะครับก็จะมีทางให้รถขึ้นไปด้านโน้น
นี่ก็ทำ
โอ้โหเดี๋ยววิวมันสวยนะ
นี่ไม่เคยขึ้นมาไม่เคยมาเลย
นี่ตอนนี้เราขึ้นมาประมาณ 4-5 ขั้นนะฮะ แล้วดู
เนี่ยเราก็เหนื่อยกันเนี่ยนี่ตั้งแต่เขาเปิดนี่ เราเพื่อนชวนมาเนี่ยว่าได้มากพร้อมมันจริงก็มาก
ก็มีไอ้ดอกไม้เมืองเหนือด้วยนะ
ก็
เนี่ยไอ้ดอกไฟเนี่ย
เหมือนกับว่าเขาจัดงานนะเขาก็แค่เพิ่งเอามาวางไว้เฉย ปกติก็ไม่มีอะไร นี่งาน Amazing
แล้ววันนี้มันวันเสาร์ด้วยเย็นวันเสาร์ด้วย
ใช่
อากาศดี
ไม่ก็มีงานด้วยแหละถ้าไม่มีงานก็ไม่มีคน
หอบเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ย
เป็นเรื่องนะ
<laughs> ก็ด่า คือขึ้นไปที่หลังคานี่ก็ได้
เด็กๆเยอะเลยครับ โอ้ถือว่าเป็นแหล่ง
ให้ฟังมาไหม
พักผ่อนของ คนในพื้นที่เลยนะครับ อำเภอกงหรานะครับไร่ชา1000 ไมล์ ตอนนี้ ผมกับสุนัยนะครับกำลังจะเดิน
เหนื่อยว่ะ
ขึ้นไปด้านบน นะครับเดี๋ยวไปดูวิว อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ วิวก็บอกว่าสวย อากาศเย็นๆนะไม่น่าเชื่อว่าตอนเราขับมาตอนแดดมันจะร้อนนะ อยู่ตรงนี้มันอากาศเย็นๆนะ
ไม่แน่เผื่อพวกฝนจะตกนะ ด้วยจริง
โอ้ยเกือบถึงแล้วครับ
เดี๋ยว พักเหนื่อยแป๊บนึง
อ๋อครับดูวิวกันหน่อย พักดู ของสวยงามกันหน่อย โซนนี้นะครับดูเหมือน น่าจะเป็นการเตรียม ก่อสร้างที่พักหรือเปล่า นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีที่พักนะครับมีแต่เป็นอาหาร ฮาลาลมุสลิมนะครับแล้วก็ พวกกาแฟขนมนะฮะบางสุไหนว่าอย่างนั้น ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มเข้ามาในร้านนะครับ วันธรรมดาเปิด 9 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ เสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์เปิด 8 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มเป็นเมนูส่วนใหญ่ก็จะเป็น กาแฟนะครับเป็น นม พวกเค้ก
กินนั่นก่อนนั่นก่อนนะ
นะครับแล้วก็อาหารก็จะมี อาหารจานเดียวนะเขาเรียกอาหารจานเดียว มีสุกี้มีส้มตำด้วยมีข้าวสวยข้าวเหนียวไข่ลวกมีเฟรนช์ฟรายครับของกินเล่น
กินอะไรไหม
มีพิซซ่าด้วยนะไม่มีอาหารอิตาลีด้วยเนี่ยมี มักกะโรนีสเต็กก็มีนะครับพิซซ่ามีทั้งแบบทั้งหนักและเบา นะครับก็จริงๆมาทานข้าวเลยครับพี่
เดี๋ยวค่อยทานเดี๋ยวต้อง
ไม่หมายถึงว่าถ้าคนเขาจะมาเที่ยวที่นี่
เออ
โอเคครับ ชา1000 ไมล์ทำไมชื่อ1000 ไมล์อ่ะพี่
คะ
1000 ไมล์ระยะทางเหรอครับ
ระยะทางมาจากนู่นก็1,000 ไมล์พอดีค่ะวัดได้จากเชียงรายที่รับต้นชามา
อ๋อ
ค่ะแล้วก็พอดี
เชียงรายนี่คือที่ไร่
ไม่แน่
สุยฟง
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ว่าแล้วก็มาคล้องจองกับว่าพ่อชื่อพันธุ์แม่ชื่อไมล์
อ๋อก็คือพันจากชาอยู่
อ๋อให้ข้อมูลถูกอย่างนั้นแสดงว่า
ก็เป็นพันไมล์พอดีเลย
อ๋อครับ
<laughs>
ครับ ขอบคุณมากครับพี่
อ๋อโอเคนั่นก่อนเดี๋ยวก่อน
อ๋อก็คือเป็นรับต้นชาพี่แล้ว
โอเค
ชาที่ได้ผลผลิตบ้างยังครับ
ได้ค่ะเก็บมาทำเมนูอาหารอยู่แล้วก็ทำเป็นน้ำชาเป็นชาเฉยๆอะค่ะ
อืม
เป็น signature ของร้านเป็นชากา
ครับเปิดมานาน
ค่ะ เปิดร้านทางการก็ประมาณ1 ปี
1 ปี
แต่ว่าก่อสร้างรวมทั้งปลูกชาแล้วก็ก่อสร้างก็ประมาณ3 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ โอเคขอบคุณมากครับ เมนูพี่ ขอบคุณครับ
ขอคุยไหมสัมภาษณ์อะไรเดี๋ยวคุยให้
ถ้าเคยย้อนไปดูคลิป ใน playlist เมษาเบตงของปีที่แล้วนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ EP 3 นะครับ ใน playlist เมษาเบตงเนี่ย บริเวณนี้ผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วครับ แต่ตอนนั้นไปนอนบน ควนนกเต้นนะครับ คนในพื้นที่เขาบอกว่า บริเวณนี้ก็คือวิวเดียวกันเพียงแต่ว่าจุดตรงนี้มันต่ำกว่า ซึ่งควนนกเต้นเนี่ยเราจะต้องเหมือนขึ้นไป บนที่มันสูงกว่านี้นะครับ ถือว่าแปลกนะพัทลุงก็เป็นบางทีก็มีที่ราบนะ มีที่ราบมีภูเขาน้ำตกเยอะ แต่ไม่มีทะเล
มีทะเลสาบไง
ใช่ปะ อ๋อทะเลสาบที่ติดกับสงขลาใช่ปะทะเลน้อย
ใช่ ใช่
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับของร้านไม่รู้ว่าจุดชมวิวหรือเปล่าแต่เป็นจุดสูงที่สุด
แต่ว่าแดด มันใต้นี่เดี๋ยว
บนไร่ชานะครับมองลงไปก็จะเห็นเป็น
แต่เดี๋ยวแป๊บนึง
เขาเรียกว่าอะไร ขั้นบันไดหรือว่าขั้นเป็นขั้นไร่ชานะครับเหมือนไร่ชาทั่วไป นะครับ ลม เย็นเหมือนลมเย็นนะแต่ด้านล่างตอนเราเดินขึ้นมาเนี่ยตอนแดดเนี่ยมันร้อนแต่พอขึ้นมาถึงนี่ก็รู้สึกความ เย็นเหมือนลมมันพัดเบาๆนะครับเหมือนมีความเย็นมาตีหน้าหน่อยก็รู้สึกแบบเฮ้ยอากาศดีว่ะตอนมามันร้อนแบบเนี่ยมันร้อนแบบเสื้อเปียกพอนั่งอยู่เฮ้ยมันดีว่ะ นะครับต้องบอกว่า ว้าวนะสำหรับ ไร่ชาที่กงหราว่ากันว่าเป็น ไร่ชาที่แรกด้วยแล้วก็นำ เขาเรียกอะไรต้นชามาจากจังหวัดเชียงราย นะครับตามข้อมูลที่ได้มา แล้ววันนี้ก็มีเหมือนงานจัดเป็นงาน Amazing Thailand ด้วยนะครับจากททท. น่าอิจฉาชาวกงหรานะครับที่ มีสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับ แล้วก็ ดึงดูดนักท่องเที่ยวในที่อื่นมาด้วยแต่ตอนนี้คือนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ยังเป็นคนในพื้นที่อยู่ อีกหน่อยน่าจะเป็นเหมือน แลนด์มาร์คหนึ่งแลนด์มาร์คใหม่ของ อำเภอกงหราของจังหวัดพัทลุงนะครับเพราะว่าใกล้ๆกันเนี่ยก็มีสถานที่เที่ยวเยอะเลยนะครับระหว่างทางมาก็มีน้ำตกมี ควนนกเต้นนะครับเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่รายล้อมไปด้วยทัศนียภาพที่สวยงามนะครับจะเป็นเนี่ยเป็นภูเขา แล้วก็บางทีเรามาก็มีทะเลหมอกด้วยนะครับที่นี่ต้องบอกว่าเป็น เยี่ยม อากาศก็เย็นๆนะครับ ดูเหมือนว่าตอนค่ำๆนะครับ น่าจะมี ไฟประดับแสงสีนะครับ เห็นฝั่งนู้นมีเวทีด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะ แล้วก็เหมือนกับเป็นงาน เทศกาล ดอกไม้ด้วยนะครับ มีป้าย มีแบ็คดรอปจุดถ่ายรูปฝั่งนู้นนะ นี่ก็เป็นซุ้มดอกไม้ ซุ้มดอกไม้แล้วก็เป็นเหมือนดอกไม้นะครับ
ไปไหนนู่นฝั่งนี้
บังไปทางไหนอะบังว่าไง
ฮะ
บังจะว่าไง ไปไหนทางไหนทางนู้นทางนี้
แล้วแต่
หรือทางนี้ ไปดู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  ไปดูฝั่งนู้นนะครับ แล้วยังไง อยากไปอีก จะไปเที่ยวที่ไหนทริปหน้าติดตามด้วยนะ